เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบสี่ อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครับ รุ่นนี้มันหรือไม่มันต้องถามพรเทพ
ครับผมเราต้องบอกว่าในส่วนของมูฮัมหมัดฟัตฮานมงคลศิลป์นี่ต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอชมเชย เดินทางมาไกลจากจังหวัดนราธิวาสนะครับ โดยบังดีนนี่ก็โอ้โหทรหดอดทนจริง ๆ นะครับ บังเซะนะฮะแล้วก็บาบอยก็มาด้วยนะครับ ในส่วนของนักแข่งทุกคนตรงนี้นะครับ ทั้งสมุทรสาคร สหรัฐเพิ่มพูนนะครับ จากสมุทรสาคร อยุธยาคมกิบจูมชนะ ธนรัตน์พาณิชย์ไทยบุรีรัมย์จันทบุรีนี่ก็จริงๆแล้วคืออำนาจเจริญนะฮะรัชนนท์ศรีปัดสระบุรีเตชดมมีแสงก็คือชัยนาทในส่วนนั้นนะครับเอาละครับจันทบุรีก็มีศิรเศรษฐ์ศิริกรนวคุณนะครับ พร้อมกับพรพลงามการนี่เป็นนักแข่งภูเก็ตนะครับ แต่มาอยู่ที่สนามเสียน้องสิงห์สองฝั่ง เราจะมาชมการแข่งขันความมันกันแบบนี้ครับ ตรงนี้เลยนะครับ
และคุณพรเทพครับ รัชนนท์ศรีปัดนั้นมีรางวัลประจำตัวด้วยนะครับ ถ้ารับ holeshot และเข้าที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีรางวัลของเจ๊รวยของคนอำนาจนะครับเฮียเทืองประเทืองมอเตอร์ด้วยรางวัลละ ห้าพัน บาทมี สาม รางวัลด้วยกันนะครับ
โอ้โห เมื่อกี้ก็ว่าเจ็บแล้วยังขี่ได้นี่ยังขี่อีกหรือ
ถ้าเข้า holeshot ก็ ห้าพัน เฉพาะรัชชานนท์เข้าที่หนึ่งก็สองรางวัลเลยครับ
เสีย เสียเขียวนาด้วงอีกห้าพัน ป่ะ พูดดีในสักห้าพันจะไม่ว่าเลยนะ
โฆษกพูดดีเดี๋ยวจะมีอัดให้นะฮะ อัดให้หล่นหอภาคไปเลย
เอาละครับตอนนี้สัญญาณนะครับ Start Engine พร้อม พร้อมที่จะ เริ่มทำการแข่งขันกันแล้วนะครับ สนามที่นี่เสียน้องสิงห์สองฝั่งจังหวัดมุกดาหารในรายการ FMSCT Thailand Supercross
เอาละครับตอนนี้ป้าย engine start ชูขึ้นแล้วครับ เสียงสตาร์ทดังกระหึ่มขึ้นมาทันที นี่คือเกมความมันของในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบสี่ อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี จับตาให้ดีครับ นี่ฮะ
และในการแข่งในการแข่งขันครั้งนี้ต้องขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยรถจักรยานยนต์ฮอนด้าน้ำมันเครื่องอิเดมิสึผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่ผลิตภัณฑ์ยาง
ณัฐพล
ไอ อาร์ ซี ผลิตภัณฑ์สิงห์ผลิตภัณฑ์โชคอัพแกสซี่และสนามเสียน้องสิงห์สองฝั่งจังหวัดมุกดาหารครับ
นี่ครับความมันความระทึกใจตอนนี้ สิบห้า วินาทีแล้วครับบิ๊กบอสครับ
รุ่นนี้เราจะแข่งขันกันทั้งหมด สิบสาม นาทีกับอีก สอง รอบสนามนะจ๊ะนะจ๊ะ
จับตาดูให้ดีครับว่าใครจะได้ holeshot หรือเปล่าครับนี่ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับผู้นำตอนนี้เอ้าเห็นหมายเลขสามสิบห้าหรือเปล่าครับต้องดูครับนี่ฮะณัฐพลปัญญาเครือ ขึ้นมาแล้วครับณัฐพลปัญญาเครือจริงๆด้วยครับนี่ฮะ มาแล้วครับณัฐพลปัญญาเครือ
ณัฐพลปัญญาเครือนั้นหลุดขึ้นไปเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับมาสังกัดทีมสิงห์สองฝั่งอีกแล้วถ้าจำไม่ผิด <laughs>
ไม่มีครับนี่ฮะรางวัล holeshot นั้นเป็นของ เฉพาะรัชชานนท์เท่านั้นครับและผู้ตามตอนนี้อันดับสองนั้นตามมาด้วยหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยครับ
เอาละครับธนรัตน์ธนรัตน์พนิชไทยนะครับเจ้าบดน้อยนะครับขึ้นมาน่ากลัวนะครับคนนี้น่ากลัวครับฝีไม้ฝีมือไม่ธรรมดาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า สิบสาม นาทีกับอีกสองรอบสนามใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันนะครับ อันดับหนึ่งนะครับหมายเลขสามสิบห้าครับณัฐพลปัญญาเครือ อันดับสองหมายเลขตองหนึ่งธนรัตน์พานิชไทย
อันดับที่สามนี่หมายเลขสามสิบเจ็ดครับชัยอนันต์ชัยรบครับและนี่ครับหมายเลขเจ็ดนั่นคือชยางกูลโกษาจันทร์ครับ เอาละครับตอนนี้ยังเรียงตัวกันอยู่ครับอันดับหนึ่งนั้นเรารู้กันแล้วครับว่าเป็นณัฐพลปัญญาเครือตามด้วยหนึ่งหนึ่งหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยและสามสิบเจ็ดชัยอนันต์ชัยรบครับ ตำแหน่งอันดับที่สี่นั้นเปลี่ยนครับตอนนี้ครับตำแหน่งที่สี่นั้นเปลี่ยนเราจะดูว่าตำแหน่งที่สี่นั้นเป็นของใครครับ มาแล้วครับ กล้องยังจับอยู่ที่หนึ่งที่สองที่สามครับนี่ฮะ โอ้โหต้องบอกว่าฝุ่น ฝุ่นฟุ้งกระจายเลยทีเดียวครับ
ก็เรื่องราวของพื้นดินนะครับไม่เหมือนจังหวัดอื่นนะครับจังหวัดมุกดาหารนั้นเป็นดินปนทรายนะครับเราก็พยายามพรมน้ำให้กับนักแข่งนะครับ แต่เนื่องจากว่าอากาศตอนนี้เริ่มจะร้อนนะครับเริ่มจะร้อน อย่างเหมือนเดิมครับหมายเลขสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือครับยังนำอยู่นะครับตามมาด้วยหมายเลขตองหนึ่งธนพานิชไทย สามสิบห้าตองหนึ่ง หมายเลขอันดับสามครับ
เอาละครับกล้องยังจับอยู่ที่เขาครับที่สองและที่สามนั่นก็คือหมายเลขสามสิบเจ็ดครับ นี่ฮะ จับอยู่ที่เขาเลยครับณัฐพลปัญญาเครือ และนี่คือหมายเลข โอ้โหนี่ฮะ ตองหนึ่งครับที่สามนั้นเป็นหมายเลขสามสิบเจ็ดครับสามสิบห้านั้นเป็นผู้นำครับนี่ฮะณัฐพลปัญญาเครือจากทีมงานของเสี่ยน้องสิงห์สองฝั่งครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งธรัตน์พันธิไทยนั้นจะขยับเข้าใกล้ได้หรือเปล่าต้องดูครับเพราะเวลาในการซ้อมนั้นต้องบอกว่าณัฐพลปัญญาเครือนั้นยังมีเวลาที่ดีอยู่ครับ ก็พยายามที่จะหนีการไล่ล่าของนี่ฮะหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยอยู่นะครับสำหรับณัฐพลปัญญาเครือ
ธนรัตน์พานิชไทยนั้นหรือหรือว่าโบ๊ทน้อยนะครับนี่ อาจารย์ของเขาก็คือธนรัตน์เพ็ญจันทร์นะครับที่ปฏิประสาทวิชาในการขับขี่ให้ตอนนี้พยายามไล่กดดันครับ ไล่กดดัน หมายเลขสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครืออยู่นะครับว่าธนรัตน์พานิชไทยนั้นรีบเร่งเหลือเกินนะครับ รีบเร่งเหลือเกินนะครับกลัวนะครับถ้าเร่งเกินไปนั้นจะลนลานเกินไปหรือเปล่านักแข่งของเราต้องมีสมาธิด้วยนะครับ
ก็ต้องดูกันนะครับบิ๊กบอสครับว่าหมายเลขสามสิบเจ็ดชัยอนันต์ชัยรบนะครับจากสมุนไพรพรหมรังสีนั้นจะขยับเข้าใกล้หมายเลขตองหนึ่งหรือเปล่านะครับจริงๆเวลาที่ทำการซ้อมนั้นหมายเลขสามสิบเจ็ดชัยอนันต์ชัยรบนั้นค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยทีเดียวครับแต่วันนี้ยังไม่สามารถที่จะขยับเข้าใกล้ ตองหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยได้เลยปล่อยให้หมายเลขสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือจากทีมเสี่ยน้องสิงห์สองฝั่งนั้นเป็นผู้นำอยู่ครับณขณะนี้
โอ้โหธนรัตน์พานิชไทยตองหนึ่งครับไล่อยู่นะครับไล่แบบเต็มที่เลยนะครับตอนนี้นะครับคันเร่งเปิดแบบสุดๆเลยท่านผู้ชมที่อยู่ในสนามตอนนี้ปรบมือเชียร์กันอยู่ลั่นสนามเลยทีเดียวนะครับเชียร์ทั้งหมายเลขสามสิบห้าเชียร์ทั้งหมายเลขสามสิบอ่าตองหนึ่งและเชียร์ทั้งหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับชัยอนันต์ชัยลบนะครับก็สังกัดทีมยามาฮ่า เค สี่ห้า แม็กซิมาล็อกช็อป ซี ที อาร์ จัดวันสมุนไพรพรหมรังสีครับ
นี่ครับกล้องยังจับอยู่ที่ผู้นำครับสามสิบห้านะครับจะหนีรอดหรือเปล่าครับต้องดูครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งธนรัตน์พันธิไทยนั้นร้อนแรงขึ้นมาแล้วครับนี่ฮะหลังชนกันแล้วครับเนี่ยล้อชนล้อแล้วครับแม่ยังมีระยะห่างอยู่บ้างครับณัฐพลปัญญาเครือนั้นต้องหนีครับและนี่ครับอ้าวหมายเลขสามสิบเจ็ดนั้นพลาดไปแล้วครับกลายเป็นเก้าสิบเก้ารัชชานนท์ศรีปัดขึ้นมาแล้วครับ
อ้าวมาแล้วครับนักแข่งจากอำนาจเจริญรัชนนท์ศรีปัดมาแล้ว มาผู้ปกครองนั้นเต้นกระโดดโลดเต้นเลย กระโดดโลดเต้นใหญ่เลยนะครับสำหรับแม่ก๋อยเอาละสิเอาละสิรัชนนท์ศรีปัดมาอีกแล้ว
รัชนนท์ศรีปัดนะครับนี่ฮะออกตัวกลางกลุ่มนะครับและตอนนี้ไล่ขึ้นมาได้แล้วครับนี่ฮะกล้องจับอยู่ที่เขาเลยครับรัชนนท์ศรีปัดครับต้องบอกว่าร่างกายเขาไม่พร้อมสักเท่าไหร่ครับเมื่อวานนั้นประสบเหตุสี่สิบห้าเข็มครับบิ๊กบอสครับ
เย็บที่คางไปสี่สิบห้าเข็มนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งหมายเลขครับที่กำลังไล่อยู่นะครับชัยอนันต์ชัยลบนะครับหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับนักแข่งสมุนไพรพรหมรังสีตอนนี้ก็เริ่มจะแรงขึ้นมาเช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูครับว่าหมายเลขสามสิบห้านั้นจะหนีได้ขนาดไหนนะครับพละกำลังจะเป็นอย่างไร การแข่งขันผ่านไปแล้วหกนาทีระยะทางเวลานั้นยังอีกยาวไกล
นี่ครับระยะทางนั้นยาวไกลแต่ตอนนี้กล้องจับอยู่ที่เขาเลยครับเก้าสิบเก้ารัชชานนท์ศรีปัดครับและนี่คือหมายเลขตองหนึ่งครับธนรัตน์พานิชไทย ธนรัตน์พานิชไทยนั้นก็ต้องพยายามที่จะหนีครับเพราะตอนนี้เกาะติดขึ้นมาแล้วครับเก้าสิบเก้ารัชชานนท์ถึงตูดธนรัตน์พานิชไทยแล้วครับนี่ฮะโอ้โหต้องหนีครับธนรัตน์พานิชไทยครับต้องหนีแล้วครับ เก้าสิบเก้ารัชชานนท์นั้นต้องบอกว่าร้อนแรงเลยทีเดียวครับด้วยฝีไม้ลายมือครับตอนนี้ เก้าสิบเก้า รัชชานนท์นั้นไปอยู่ทีมที่ดีด้วยครับนี่ฮะ Hunter Motorsport อิปปอนไทยแลนด์ชัยยัน เอ็ม เอ็กซ์ Camp Team ด้วยครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งธนรัตน์ครับนี่ฮะดูครับเก้าสิบเก้าจอติดเข้ามาแล้วครับในระนาดครับต้องดูครับว่าเก้าสิบเก้านั้นจะกระแสะได้หรือเปล่าครับยังไม่ได้ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยกำลังหนีครับนี่ฮะโอ้โหเก้าสิบเก้าตามติดเข้ามาครับ
โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนี่ทิ้งกันไม่ห่างแล้วนะครับรัชนนท์ศรีปัดเริ่มจะติดขึ้นมาทำให้หัวใจของคุณแม่นั้นเริ่มจะวายวาย <laughs> มาดูกองเชียร์แล้วสนุกนะครับรอบๆสนามที่นี่คือบรรยากาศของสนามเสี่ยน้องสิงห์สองฝั่งจังหวัดมุกดาหารนะครับ
แน่ นี่ครับมาอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยเก้าสิบเก้ารัชชานนท์นั้นก็ยังไม่ลดละความพยายามในการไล่ล่าครับนี่ฮะโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยนั้นค่อนข้างที่จะขับขี่ได้ดีเลยครับมีน้ำอดน้ำทนด้วยแน่หลังจากที่เข้าตัวฟิตฟิตซ้อมอยู่กับทีมนะครับวันนี้นะครับธนรัตน์พานิชไทยนั้นทำได้ดีเลยทีเดียว
เรามาดูอันดับสองครับอันดับสองอันดับสามครับธนัทพานิชไทยจะหนีรัชนนท์ศรีปัดรัชนนท์ศรีปัดติดเข้ามาเอาละครับนอกกับในไปพร้อมๆกันผ่านไปทางลูกระนาดเอาละสิทีนี้แหละครับรัชนนท์ศรีปัดกำลังไล่ขยี้เจ้าโบ๊ทน้อยอยู่นะครับโบ๊ทน้อยว่าอย่างไรธนรัตน์พานิชไทยหนีสุดชีวิต ส่วนรัชนนท์ศรีปัดก็ไล่แบบสุดชีวิตเช่นกันนะครับ
ก็ยังไม่สามารถที่จะตามติดได้ครับเก้าสิบเก้ารัชชานนท์นั้นต้องบอกว่ามีรางวัลเข้าที่หนึ่งด้วยนะครับในตัวเองนะครับถ้าเกิดเข้าไปนี่ก็คือรางวัล หนึ่งหมื่น บาทอยู่ในมือแน่นอนสำหรับรัชชานนท์ศรีปัดครับบิ๊กบอสครับ
ก็พยายามอยู่นะครับแต่ที่หนึ่งนั้นค่อนข้างจะทิ้งไปไกลเลยทีเดียวนะครับหมายเลขสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือนะครับทิ้งไปไกลพอสมควรมาเป็นความมันอยู่ที่อันดับสองและอันดับสามครับระหว่างธนรัตน์พานิชไทยและ คุณชายรัชนนท์ศรีปัดนะครับ โอ้โหที่หนึ่งทิ้งมายาวแล้วนะครับที่สองที่สามกำลังไล่อยู่
ก็ต้องดูครับเหลี่ยมลายเนี่ยต้องบอกว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยนั้นต้องโอ้โหต้องสวมหัวใจสิงเลยทีเดียวครับในการที่จะหนีครับนี่ฮะ
อ่าแล้วครับติดแล้วติดเข้ามาแล้วครับตอนนี้รัชนนท์ศรีปัด ติด ธนรัตน์พานิชชัยแล้ว
ต้องมองหลังแล้วครับบิ๊กบอสครับตอนนี้ธนรัตน์พานิชไทยต้องมองหลังครับและเข้ารายระนาดด้วยครับต้องดูครับว่าเก้าสิบเก้ารัชชานนท์นั้นสามารถที่จะขึ้นได้หรือเปล่าครับนี่ฮะนี่ครับมาแล้วครับรัชชานนท์ศรีปัตสามารถขึ้นหมายเลขตองหนึ่งได้แล้วครับนี่ฮะขึ้นมาแล้วครับบิ๊กบอสครับ
<laughs> ผมเนี่ยชอบกองเชียร์นะฮะแหมคุณแม่ก่อยแม่นะมีการจับมือถ้ามีกล้องนี่จะแพนมาให้ดูเลยนะครับโอ้โหกองเชียร์สะใจครับระหว่างอันดับที่สองและอันดับที่สามอยู่นะครับที่หนึ่งนั้นไปยาวๆแล้วครับที่หนึ่งหมายเลขสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือเรามาลุ้นตำแหน่งที่สองครับรัชนนท์ศรีปัดตอนนี้ขึ้นธนรัตน์พานิชชัยมาแล้วนะครับ
นี่ครับหลังจากขึ้นตำแหน่งขึ้นมาได้นะครับ แน่นอนครับเก้าสิบเก้ารัชชานนท์นั้นนะครับเริ่มที่จะทิ้งหาก หนึ่งหนึ่งหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยออกไปครับ
ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วสิบนาทีครับเหลืออีกสิบเหลืออีกกับสามนาทีสองรอบสนาม
เก้าสิบเก้านั้นโอ้โหนี่ฮะ ด้วยน้ำอดน้ำทนครับวันนี้นะครับป้าย ต้องบอกว่าเขามีป้ายนะครับแล้วป้ายบอกรอบของเขาเนี่ยไม่ได้เขียนอะไรเลยครับคุณพ่อของรัชชานนท์นั้นเขียนคำว่า
อดทนนะครับ เพราะว่ารัชนนท์ศรีปัดนั้นประสบอุบัติเหตุในการซ้อมนะครับเย็บที่คางไปสี่สิบห้าเข็มนะครับก็ต้องสงสารน้องนะครับก็ต้องสู้กันไปนะครับชีวิตนักแข่งนะครับ
เกมการแข่งขันยังดำเนินต่อไปครับตอนนี้ยังเหลือเวลาเพียงสามนาทีกับสองรอบสนามเท่านั้นครับ กล้องยังจับอยู่ที่เขาครับเก้าสิบเก้ารัชชานนท์ และนี่ครับเอ้าหมายเลขสามสิบห้าครับณัฐพลปัญญาเครือครับจากทีมงานของเสี่ยน้องสิงห์สองฝั่งครับ ต้องบอกว่าสนามนี้เป็นสนาม โอ้โหในบ้านของณัฐพลปัญญาเครือเลยทีเดียวครับ ฟิตซ้อมร่างกายอยู่ที่สนามที่นี่แล้วก็ยังมีสนามของเสียโก โรงน้ำตาลสาเรืองด้วยนะครับก็ทำให้สภาพร่างกายของณัฐพลปัญญาเครือนั้นนะครับ มีความพร้อมที่จะแข่งขันในวันนี้นะครับและวันนี้เขาก็สามารถขึ้นมาเป็นผู้นำได้นะครับสำหรับณัฐพลปัญญาเครือหรือว่าน้องปลื้มครับ เกมการแข่งขันนะครับตอนนี้ผ่านไปสิบสองนาทีครับ สามสิบห้านั้นณัฐพลปัญญาเครือนั้นผ่านลูกระนาดมา และก็ ยังคงเป็นผู้นำครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณครับนี่ฮะผู้สนับสนุนมากมายครับโดยเฉพาะสนามเสียน้องสิงห์สองฝั่งครับ กล้องจับมาอยู่ที่หมายเลขเจ็ดครับชยางกูลโกษาจันทร์ครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมและนี่ครับเก้าสิบสามเตโชดมมีแสงครับ นะครับต้องมาจับอยู่ที่คู่นี้ครับหมายเลขเจ็ดกับเก้าสิบสามครับ และนี่ครับหมายเลขสิบครับรัตพลกุลบางครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีม แล้วตามด้วยหมายเลขเจ็ดครับทีมงานเดียวกันเลยครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมและมีเก้าสิบสามเตโชดมมีแสงครับตามอยู่ด้านหลังครับ อืม
เอาละครับถ้าสามสิบห้านะครับหมายเลขสามสิบห้าน้องปื้มนะครับผ่านจุด finish ไปแล้วจะเหลือเวลาอีกสองรอบสนามนะครับ เอาละครับใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ ซี นะครับขอบคุณที่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับคุณนำพรสิริพัฒน์นะครับมาเจ้าหนูชมอยู่ที่จังหวัด ภาคตะวันออกเจ้าหนูบ้านอยู่จันทบุรีหรือชลบุรี
อยู่ฝั่งนั้นแหละครับแล้วก็ยังมีเสี่ยสาโรจน์ทศพรด้วยอยู่ที่ด่านขุนทดนะครับก็ติดตามอยู่ด้วยครับ
อ่า ครับ อ่า ครับขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะฮะช่วยกันมาครับช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันดูรักใครเชียร์ใครก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับในเพจของ FMSCT นะครับ
นี่ครับหมายเลขสิบครับรัฐพลกุลบางครับจากทีมงานวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมครับกล้องจับอยู่ที่เขาครับ แล้วก็มีหมายเลขเจ็ดเช่นเดียวกันครับอยู่ทีมเดียวกันก็คือทีมวังน้อยมอเตอร์ครอสครับ
ทีมงานวังน้อยของเรากองเชียร์มาไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับขอบคุณด้วยนะครับทีมงานวังน้อยนะครับมอเตอร์คอร์ส มายาวเลยครับสำหรับหมายเลขสามสิบห้านะครับ รัชนนท์ศรีปัดก็ยังอยู่อันดับที่สองนะครับธนรัตน์พานิชไทยก็ยังอยู่อันดับที่สาม
เอาละครับตอนนี้มาเป็นรอบสุดท้ายของผู้นำครับณัฐพลปัญญาเครือนั้นจะจบเกมนี้อย่างสวยหรือเปล่าครับต้องเป็นกำลังใจให้เขาเลยครับ เก้าสิบเก้า รัชชานนท์นั้นก็ยังเหลือเพียงหนึ่งรอบ ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ครับหนึ่งสี่สี่คมกริชจุมจนะครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสครับ กล้องยังจับอยู่ที่ผู้นำครับตอนนี้ครับ ณัฐพลปัญญาเครือ รอบสนามเหลือเพียงหนึ่งรอบเดียวเท่านั้นสำหรับ เราจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะประจำสนามนี้นะครับ
เราดูจากการแข่งขันนะครับดูจากนักแข่งแล้วนะครับไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับณัฐพลปัญญาเครือนะครับหมายเลขสามสิบห้าคาราบาวแดงเสียน้องสิงห์สองฝั่งอีเดมิสึทีม แล้วก็ยังมีชัยยัน เอ เอฟ แข้งทีมด้วยนะครับ
เอาละครับตอนนี้ครับธงหมากรุกนั้นจะโบกให้กับ ผู้ชนะเลิศประจำสนามนี้ครับ ขอเสียงตบมือให้กับครับณัฐพลปัญญาเครือ
ขึ้นมาแล้วครับอันดับที่หนึ่งนะครับสบายๆเลยนะครับ มากระดูกันที่อันดับที่สองครับ อันดับที่สองกำลังจะไปนะครับ หมายเลข เก้าสิบเก้า รัชชานนท์ศรีปัตอำนาจเจริญ
สีปัด
และอันดับที่สามครับหมายเลขตองหนึ่งกำลังจะผ่านเนินพินิจครับ
ธนรัตน์พานิชไทย
ธนรัตน์พานิชชัย เดี๋ยวจะรายงานผลอย่างเป็นทางการให้กับท่านผู้ชมนั้นได้รับทราบกันนะครับตอนนี้เราขอนำท่านผู้ชมนั้นไปพบกับผู้ทำรายการสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
กลับมาที่จังหวัดมุกดาหารนะครับในรายการแข่งขัน FMSCT Supercross Thailand Championship สองพันยี่สิบสอง นะครับเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหผมต้องบอกว่าในส่วนของนักแข่งที่ลงทำการแข่งขันนั้น ทรหด และก็อดทนจริงๆนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับเราต้องขอขอบพระคุณนะครับในส่วนของผู้สนับสนุนมากมายวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์หล่อลื่นอิเดมิสึนะครับจากอพอลโลไทยจำกัดนะครับบริษัทอพอลโลไทยจำกัดแล้วก็ รถจักรยานยนต์ฮอนด้าตามภาพที่เห็นเลยนะครับทั้งในส่วนของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับที่เห็นนะครับสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยโชคอัพแคสซี่นะครับทั้งในส่วนของเครื่องดื่มสิงห์นะครับยางพิลารี่นะครับที่ร่วมสนับสนุนก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่ผมพูดมาก็ทั้งในส่วนของนักแข่งนั้นก็คงจะเหนื่อยกันพอสมควรนะครับ วาระโอกาสนี้นะครับเราจะได้เห็นว่านักแข่งทุกคนนั้นก็ เหนื่อย แล้วก็อากาศวันนี้ก็อย่างที่พูดนะครับว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เปลี่ยนไปเนี่ยโอ้โห จาก สิบสาม องศานะฮะ วันวันนี้นี่โอ้โหร้อนจริงๆ แต่นักแข่งทุกคนนั้นก็ซ้อมกันมาเยอะนะฮะก็ต้องชื่นชมในความแข็งแกร่งตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่านักแข่งพร้อมแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมาที่โพเดียมเลยนะครับ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ เชิญเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเชิญเลยครับ อ่ามาเลยครับ ตามลำดับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเลย ว่าแล้วโอกาสนี้นะครับใครขอเรียนเชิญคุณณัฐนันท์อุดมทรัพย์วงศ์นะครับ ท่านผู้จัดการฝ่ายขายผลิตภัณฑ์หล่อลื่นอินเดมิสึนะครับ จากบริษัทอพอลโลไทยแลนด์จำกัดนะครับ เรียนเชิญท่านนะครับ ให้เกียรติมอบรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับมอบรางวัลทั้งโล่นะครับ ในตำแหน่งที่ห้านะครับ ให้กับพรพลงามการคาราบาวเสียแดงเสียน้องเสียสิงห์สองฝั่งครับ เสียดำเสียพล นะครับ ขออนุญาตนะครับ ต้องเร็วจริงๆเลยตอนนี้และอันดับที่สี่นะครับชัยอนันต์ชัยรบนะครับยามาฮ่าเค สี่ห้า แม็กซิมาล็อกช็อป ซี ที อาร์ จัสวันสมุนไพรพรมรังสี และตำแหน่งที่สามนะครับ เป็นของธรัตน์พานิชไทยครับ สนามหนองว่าบุรีรัมย์ ไอ ซี ดี ดี น้ำมันเครื่องอินเดมิสึบริษัทอัมพันธ์การช่าง รองชนะเลิศเป็นของคุณชายรัชชานนท์ครับแหมต้องบอกคุณชายตลอดนะครับ จาก Hunter Motorsport นิปปอนไทยแลนด์ชยัน เอ็ม เอ็กซ์ Camp Team นะครับ ส่วนตำแหน่งชนะเลิศนะครับ ก็ยังเป็นของณัฐพลปัญญาเครือคาราบาวแดงเสียน้อง เสียดำเสียพลสิงห์สองฝั่งครับ พร้อมกับการกีฬามุกดาหารนะครับ การกีฬาจังหวัดมุกดาหารนะครับ ท่านก็ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพ ทั้งนั่นนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับ นักแข่งในรุ่นนี้คือ สองร้อยห้าสิบสี่ อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ขอเสียงปรบมือดังๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ